ลาวพึ่งเข้าใจความหมายนะคะพี่น้องคะคำว่ารถถังนะคะยานพาหนะ สะเทินนะคะพี่น้องค่ะสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะหรือว่ารถถังที่เราอยู่กับเด็กหน่อยนะคะพี่น้องอยู่กับเด็กน้อยเป็น พี่เลี้ยงเด็กแล้วเด็กผู้ชายจะชอบต่อรถถัง จะชอบรถถังรถคาเคนเอียงต่างๆนะคะพี่น้องคะเพิ่งเข้าใจความหมายมือนี้เองนะคะเพราะว่าเห็นน้ำท่วมอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องคะเพื่อนเอารถที่ล้อใหญ่ๆนะคะล้อหลายๆนะคะพี่น้องและก็มีอ่ะ สายพานที่แบบถี่ๆเนี่ยนะคะไปลุยน้ำและไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยนะแพรว่านี่เห็นแหละ เฮ็ดให้นึกพ้อตอนที่ว่าแพรว่าเป็นพี่เลี้ยงนะคะแล้วเด็กผู้ชายเนาะน้องๆที่แพรวาเคยดูแลนะทุกคนหลายคนเลยในไทย แต่เขาชอบรถถังชอบรถตักดินชอบรถแมคโครรถหลายๆรถอ่ะเออเราเพิ่งรู้ว่าคุณประโยชน์ที่เขาชอบเพราะว่าเขาได้เรียนรู้ว่า แบบนี้นะแล้วเวลาที่เกิดสงครามเกิดวิกฤตอะไรต่างๆจะสามารถเอามาช่วยผู้คนได้ พี่น้องคะในที่เห็นอยู่นี่ที่ไทยนะคะพัฒนาเลิศล้ำมากและทันสมัยเยี่ยมไม่หยุดไม่หย่อน แต่สุดท้ายเขาได้เอามาใช้ในชีวิตจริงณตอนนี้ ซึ่งไม่ใช่เป็นการลบลา กันนะทุกคนแต่เป็นการช่วยเหลือ โอ้โห สุดยอดพี่น้องคะก่อนที่จะไปเว้าถึงเรื่องเล่านี้นะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเพราะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยนะคะแล้วก็ พี่ พี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวทางต่างประเทศด้วยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจ้าพี่น้องคะจังใดแพรวาก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะคะส่งไปให้พี่อาผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนทุกท่านนะคะทุกคนแห่งเลยรวมทั้งลาวและไทยณตอนนี้นะคะพี่น้องคะบ้านแพรวาลาวใต้นะคะก็เริ่มจะท่วมแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ทางปากเซนะทุกคนเริ่มน้ำท่วมแล้วเป็นบางพื้นที่แล้วจะต้องไหลลงไปที่เมืองสาละวันนะทุกคนค่ะเพราะว่าบ้านแพรวาเนี่ยมันติดกับแม่น้ำเซโดน รอรับน้ำได้เต็มๆค่ะคือตอนนี้ทุกคนที่บ้านฝนตกหนักมากแต่ว่า มีน้ำป่าไหลหลากและแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าท่วมหนักเหมือนที่เชียงรายหรือว่าเหมือนที่ภาคเหนือของลาวนะคะพี่น้องคะจังไดก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ โอเคค่ะ เฮามาเว้าถึงนะคะทุกคนพานยาอะนะยานรบสะท้านน้ำสะท้านบกถึงแล้วทำงานอย่างรวดเร็วมากพี่น้องคะเพราะว่าชาวไทยรออยู่หลายคนนะคะ อันนี้คือเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะพี่น้องบอกค่ะ โอ้โห ยานรบสถานอ่ะขอโทษค่ะ ยานรบสะสะเทินน้ำสะเทินบกถึงแล้วทำงานอย่างรวดเร็วไม่รอใคร เพราะว่ารอไม่ได้นะคะพี่น้องคะพี่น้องชาวไทยรออยู่นะคะเราจะเห็นเลยพี่น้องคะนี่นะคะ เนี่ย โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากพี่น้อง เพราะว่ามันใหญ่เนาะอ่ะจริงๆนะ อันนี้คือแพรวาขอพูดจากประสบการณ์ที่เราเคยเห็นรถถังที่น้องๆนะคะ ทางฝั่งไทยนะคะ เขาต่อกันนะคะ ทุกคนค่ะ เขาต่อและทีเนี้ยถ้าอ่าบ้านไหนนะคะที่มีน้องผู้ชายเด็กผู้ชายเนาะจะหูทันทีเลยพี่น้องคะว่าผู้ชายเขาจะชอบเป็นเกี่ยวกับรถนะ เนี่ยและแพรว่าก็เคยมีประสบการณ์นะทุกคนจะเรียกว่าประสบการณ์เพราะว่าเคยเลี้ยงน้องนะคะ เด็กผู้ชายเนาะเขาจะชอบรถถังแล้วล้อของเขานะ บอกเลยนะคะล้อนี่คือแน่นเปียก แน่นมากเลยนะทุกคนค่ะ แล้วคืออ่ะโซ่เนาะสะพานทุกคนไม่ใช่สะพานสะพานโซ่อะทุกคนคือแบบหนาเนียบเลยพี่น้องหล่อนี่ใหญ่นะคะ อันนี้คือแค่เห็นในของเล่นนะ แต่พอเนี่ยเห็นในของจริงนะ แบบนี้เลยสุดยอด แล้วก็ทหารด้วยนะ <laughs> ทหารที่พี่ๆทหารทางไทยนี่ทุกคน <laughs> ไม่ต้องพูดถึง <laughs> สูงยาวเข่าดี <laughs> พี่น้องค่ะอันนี้คือจริงๆสุดยอดนะ เนี่ย โอ้โห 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 อือหือนะคะ และเพื่อนก็ยังบอกว่าเนี่ยค่ะ รถคันนี้แหละที่รับแม่กับน้าเราออกมาจากบ้านขอบคุณจากใจครับพี่น้องค่ะเนี่ยนะคะ มีคนไทยสุดยอดค่ะเจอผ่านหน้าบ้านเมื่อวานนี้มาถึงก็ใช้งานได้รวดเร็วจริงๆ ขอบคุณจากหัวใจคนเชียงรายค่ะ นี่คือคำตอบว่ามีทหารเอาไว้ทำไมนะคะ พี่น้องค่ะ สู้ๆเนอะชาวเชียงรายขอให้ทุกคนปลอดภัยผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ พี่น้องค่ะแพรว่าก็เคยเป็นลูกจ้างและทำงานกับนายจ้างที่เป็นคนเชียงรายนะทุกคนบอกเลยว่าพี่น้องคนทางเชียงรายนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีและพูดคำไพเราะมากเป็นคนเว้ามวนพี่น้องอะเจ้าสำเนิดโอ้ยพี่น้องเอาจริงๆนะและอาหารที่ชอบมากที่สุดที่เชียงรายคือน้ำเงี้ยวพี่น้องค่ะน้ำเงี้ยวค่ะ แล้วก็อ่ะ สุดยอดนะพี่น้องคะน้ำพริกหนุ่มน้ำเงี้ยวนะ โอ้โหใหญ่มากนะคะเนี่ยคนขับรถเนี่ย โอ้โหมีไหวแบบนี้เลยพี่น้องคะ นะคะเพิ่นก็ไปเนี่ยอยากเห็นข้างหน้า โอ้โห ทหารถึงก่อนหน่วยงาน อื่นๆขอขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกๆคนนะคะพี่น้องนี้นะคะ โอ้เห็นแล้วรู้สึกแบบดีใจนะคะเพราะว่า เอ เอ วาย นะคะรุ่นนี้นะพี่น้องใช้งานเพื่อประชาชนจริงๆเอาจริงๆนะคะใช้งานได้สุดยอดนะคะนี่เลยเพราะว่า เด็กนะคะอย่างที่แพรวาเคยบอกให้ฟังนะคะว่า ก่อนที่อ่าตอนที่เขาเป็นเด็กเนาะเขาก็อยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะทุกคนซูเปอร์ฮีโร่อยากจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยากจะเป็นผู้ช่วยเหลือเอออันนี้คือประสบการณ์ที่แพรวาได้ เลี้ยงดูเด็กผู้ชายที่ไทยนะคะเขาจะชอบมากทุกคนแล้วพอโตขึ้นมา กะพอเขาอ่าได้มาสัมผัสจริงๆนะทุกคนโดยเฉพาะการเป็นทหารเนาะ ก็จะมีความรู้สึกอ่าประทับใจมีความภาคภูมิใจโดยที่อ่า ไม่ได้หวังอะไรเลยแล้วพอได้มาช่วยผู้คนแบบนี้แพรวารู้สึกอ่า รู้ถึงน้ำ น้ำใจแล้วก็รู้ถึงความ ความสุขนะคะที่เพิ่นได้ซอยเหลือแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าการที่เราได้ <laughs> เราได้ ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะมันเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่มันมีความสุขมากนะจริงๆเป็นความสุขที่เราหาซื้อที่ไหนไม่ได้ทุกคนนะ นั่นเลยพี่น้องค่ะอันนี้นะคะแล้วก็จะ เนี่ย นะคะ เพิ่นก็จะบอกไว้นะคะว่าเนี่ย ขอบคุณแทนพี่น้องชาวชาวเชียงรายและขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะพี่น้องคะ เนี่ยนะคะคือเห็นได้ชัดเจนเลย นี่นี่ค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือเนาะ รถเนี่ยสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะไปช่วยน้ำท่วมที่เชียงรายพี่น้องเพื่อนคือขับมาจาก ทะเลเลยนะคะขับเคลื่อนมาจากทะเลเลยอย่างที่เราเห็นนะคะอย่างที่เห็นในคลิปเลยสามารถวิ่ง ในน้ำลึก เหมือนเรือได้ไหมคะ อันนี้คืออาจจะบ่แน่ใจนะคะพี่น้องคะ นี่นะคะ เอาจริงๆนะทุกคนในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนหลายคันอยู่นะคะ เพราะว่ากองทัพเรือกองทัพไทยกองทัพบกเนี่ยคือ เยอะมากนะเพราะว่าไทยมีหลายหน่วยงานนะทุกคนค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าแพรวาพูดถลำเกินไปหรือเปล่านะคะพี่น้อง แต่ว่าเท่าที่เฮาฟังข่าวนะคะเนี่ย เพิ่นก็จะมีรถถัง โอ้โห เห็นไหมคะ ล้อพี่น้องคะ ล้อเหมือนที่แพรวาเว้าเลยนะคะ คือแบบจะหนาปึกๆเนาะ อันนี้คือแพรวาเคยเห็นตัวจริงแล้วนะ แต่เป็นแค่รถถังที่เราเอาสามารถต่อเป็นเลโก้พี่น้องคะ แต่ว่าอ่ะรถถังที่แบบใหญ่ๆของจริงแบบนี้บ่เคยเห็น เพิ่นพาลูกออกไปเที่ยวนะคะ ก็จะได้รู้เลยว่าพาไปดูเนี่ยแบบนี้นะ แล้วเด็กๆเขาก็จะชอบพี่น้อง เขาก็จะเรียนรู้แล้วเขาก็จะเอามาต่อ เขาก็จะเอามาอ่ะประดิษฐ์และพอเขาโตขึ้นนะคะ พี่น้องคะ เขาก็แบบภูมิใจอยากจะซอยเหลือคนอื่นนะคะ เนี่ยทำไมคนไทยถึงมีการช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันได้เวลาที่เจอภัยพิบัติ เพราะว่าเขาได้รับการปลูกฝังและการสอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนตั้งแต่เด็กๆเอาพูดง่ายๆเลย แล้วเวลาที่เขาผลิตคิดค้นอะไรก็แล้วแต่เขาจะทำด้วยจิตวิญญาณอันที่แท้จริงนะคะ พี่น้องคะอ่ะอย่างเช่นก็คือที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ผลิตเองนะคะ พี่น้องผลิตเองนะคะ คิดค้นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำอะไร อันนี้อาจจะเป็นคำตอบนะคะว่าทหารมีไว้ทำอะไรช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในทุกสถานการณ์จริงๆนะคะพี่น้อง เพราะว่าจะในสถานที่ใดก็แล้วแต่แพรว่ากะเห็นแล้วเกิดความประทับใจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าดีๆนะคะ พี่น้องว่าความความทันสมัยความอ่าล้ำค่าในการพัฒนาของไทยว่าเวลาที่เขาเจอวิกฤตน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่พี่น้องคะสามารถเข้าถึงได้ทุกเหตุการณ์จริงๆนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้พี่นี้แพรว่าก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจากรับชมมาฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าหากว่าแพรวาพูดผิดพลาดประการไหนนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่รับชมรับฟังค่ะ ยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี